สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา พบกันในหัวข้อ การใช้และดูแลรักษาทรัพยากรในชีวิตประจำวัน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ไปพบกันเลยนะคะ ทบทวนก่อน คำว่าทรัพยากร ความหมายของคำว่าทรัพยากรก็ หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ทั้งคนสร้างหรือว่าคนไม่ได้สร้างก็แล้วแต่ แต่ว่าเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ นะคะ ถือว่าเป็นทรัพยากรทั้งหมด ทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรามีอยู่2ประเภท ประเภทที่1ก็คือทรัพยากรส่วนตัว คือสิ่งของที่เราเป็นเจ้าของ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้กับตัวเองได้ นะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวของเรา ข้อ2ก็คือทรัพยากรที่เป็นส่วนรวม คือสิ่งของต่างๆที่เป็นของสาธารณะ ไม่ใช่ของส่วนตัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทุกๆคนสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ใครจะยึดเอาเป็นเจ้าของส่วนตัวไม่ได้นะคะ คราวนี้ต่อไป ในเมื่อเรารู้แล้วว่าทรัพยากรมีอยู่2ประเภท คือทรัพยากรส่วนตัวและทรัพยากรส่วนรวม คราวนี้เราก็มาดูว่า ในเมื่อเรามีทรัพยากรใช้แล้ว เราจะใช้ทรัพยากรของเราทั้งที่ของส่วนตัวและก็ของที่เป็นส่วนรวม ได้อย่างไรให้มันถูกต้อง แล้วก็ประหยัด แล้วก็คุ้มค่า เพราะทรัพยากรบางอย่างเป็นสิ่งที่หายาก บางอย่างใช้แล้วหมดไปไม่สามารถที่จะได้คืนมาอีก บางอย่างใช้แล้ว อาจจะไม่หมดไปแต่มันเสื่อมสภาพลงไป นะคะ แต่ ทั้งของส่วนตัวและของส่วนรวมนะคะ วิธีการแรก ในการใช้ทรัพยากร ทั้งของส่วนตัวและก็ของส่วนรวมอย่างถูกต้อง เป็นสิ่งพื้นฐานทั่วๆไปเลยของเราก็คือ การรักษาความสะอาด ของส่วนตัวของเราเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของส่วนตัวของเรา เราก็ต้องรักษาความสะอาดใช่ไหมคะ ห้องนอนของเราที่นอนของเรา เราต้องรักษาความสะอาด ของส่วนรวม ทรัพยากรส่วนรวม ของเล่น สนามเด็กเล่น อุปกรณ์กีฬา หรือถนน แม้กระทั่งถนนที่รถวิ่งเนี่ยนะคะ ถ้านักเรียนนั่งรถไปนักเรียนโยนขยะลงมา หรือนักเรียนเดินเดินไป กินขนมเสร็จแล้วทิ้งขนม ทิ้งเปลือกขนม ตามถนนตามพื้นถนนเนี่ย ทำให้ถนนไม่สะอาดก็ไม่น่าดู นะคะ แล้วถ้าเกิดมันเยอะๆเข้า มันอาจจะหมักหมมรวมกัน กลายเป็นสถานที่เพาะของเชื้อโรค สิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้นะคะ หรือว่าถ้าตามข้างถนน ถ้าเราไม่รักษาความสะอาด หรือสถานที่ส่วนรวมต่างๆ ไม่รักษาความสะอาดนานๆเข้า มันอาจจะทับถมนอกจากขยะที่ทับถมกัน หรือ หญ้าต่างๆที่มันขึ้นมารกๆ นอกจากเชื้อโรคแล้วอาจจะมีสัตว์ ที่เป็นอันตรายมาเที่ยวอาศัยอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเสร็จแล้วก็จะอาจจะเกิดเป็น อันตรายกับตัวของเราเองได้ ต่อไปนอกจากรักษาความสะอาดแล้ว เราต้องใช้ทรัพยากรทุกๆอย่าง ด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้ชำรุดเสียหายง่ายๆ อย่างเช่นเล่นของเล่นก็คือเล่นไปกระแทกไปอย่างเงี้ย เล่นด้วยความรุนแรง ข้าวของก็แตกหักพังเสียหายง่าย นะคะ แล้วก็ไม่สร้างความไม่น่าดูให้กับสิ่งของส่วนรวม เช่น มีโต๊ะนักเรียนเนี่ย นักเรียนบางคนชอบขีดเขียนตามโต๊ะ นะคะ พอ รุ่นหลังมารุ่นน้องมาเรียนต่อ โอ้โห รุ่นพี่ เขียนโต๊ะอะไรไว้เต็มหมดเลย เลอะเทอะหมดเลย น้องๆก็ไม่อยากจะนั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความสะอาด ทุกที่ นะคะ แม้กระทั่งห้องน้ำ ห้องน้ำของโรงเรียนเราหรือห้องน้ำ ที่ไหนก็แล้วแต่ เราเข้าห้องน้ำแล้วเราก็ต้องรักษาความสะอาดนะคะ ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม ช่วยกันรักษาความสะอาด แล้วก็ไม่ใช้ให้เกิด ไม่ใช้ความรุนแรงให้เกิด ความเสียหายอย่าง ก๊อกน้ำ เวลาเปิดก็ต้องเปิดให้มันพอดี บางคนบิดแรงกระแทกไปแรงๆ ก๊อกน้ำหักอย่างนี้นะคะ ก็เกิดความเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาใช้ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อลดความเสียหาย นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่า มันบังเอิญเกิด ความเสียหายขึ้นมาบางครั้ง อาจจะไม่ได้เสียหายจากความ ไม่ระมัดระวังของเราแต่ อาจจะเสียหายด้วยความอายุของมันที่ใช้มานาน อย่างเช่นเสื้อผ้า ถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าของเรา บางครั้งอาจจะเกิดรอยฉีกขาด เป็นรอยฉีกขาดบังเอิญไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวหนามหรือเกี่ยวอะไรเข้าเสื้อผ้าขาดนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ต้องโยนทิ้งไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราก็เอามาเย็บได้แล้วก็สามารถใส่ได้ต่ออีก นะคะเป็นการประหยัด ตุ๊กตาหรือ ของเล่นต่างๆบางอย่างซ่อมได้เราก็ซ่อม แล้วเพื่อที่จะได้ใช้งานได้ต่อไป นะคะของส่วนรวมก็เหมือนกัน บางครั้งเราเห็นอะไรที่เรา ช่วยกันได้ เป็นจิตอาสาช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยกันดูแล ว่า สิ่งของเหล่านี้อย่างถ้าในภาพนี้นักเรียนเห็นโต๊ะเก้าอี้ ไม่ดีแล้วมันชักจะ พังมันอาจจะนั่งเวลานั่งเกิดโยเย นี่พี่เขาโตแล้วพี่เขาก็ซ่อมอย่างถ้าในภาพนี้นะคะถ้าเราเป็นเด็กเล็กๆนักเรียนอาจจะไม่ต้องไปลงมือซ่อมเองไม่ต้องไปตอกตะปูเองแต่ว่า อาจจะไปบอกคุณครูว่าคุณครูครับเก้าอี้ ตัวนี้ มัน โยกเยกแล้วครับถ้านั่งไปอาจจะเกิดอันตรายได้ หรือ จะได้ไปให้คุณลุงภารโรงหรือใครซ่อมแซมให้นะคะ ต่อไปการใช้ทรัพยากรให้ถูกต้องประหยัดและคุ้มค่า ต้องใช้ให้หมด ใช้ทรัพยากรนั้นให้หมดอย่าทิ้งหรือทำลาย เช่น กินอาหารให้หมดจาน นะคะ ดื่มน้ำให้หมดขวด ใช้ดินสอให้หมดแท่งเป็นต้น นะคะเพราะว่า อาหารที่เหลือ ถ้าอาหารเหลืออย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกิด การเน่าเสีย พอเน่าเสียจะมีผลกระทบถึง อากาศเสีย แล้วก็สิ้นเปลืองโดย ไม่สมควรนะคะ น้ำเราควรดื่มให้หมดถ้าดื่มไม่หมดนักเรียนสามารถเก็บเอาไว้ดื่มต่อได้ นะคะดินสอ ควรจะใช้ให้หมดแท่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าเอาดินสอไปเที่ยวไปกด ไปหักไปอะไรอย่างนี้นะคะ บางครั้งเอาดินสอไปเล่นกัน เอาไปฟันกันเหมือนเป็นดาบอย่างนี้แล้วก็เกิดความเสียหายอย่างนี้ไม่ดีนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนักเรียนต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง นะคะ แล้วก็ใช้ให้หมด นะเป็นการประหยัดนะคะ ต่อไป ทรัพยากรต่างๆต้องใช้อย่างประหยัด เช่นการปิดไฟเมื่อใช้เสร็จ หรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เมื่อเลิกใช้งาน การปิดก๊อกน้ำให้สนิท นะคะ ไม่ให้มันมีหยดน้ำคอยหยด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 อยู่อย่างนี้ หรือไม่เปิดน้ำทิ้งขณะที่ล้างมือ ล้างมือเสร็จแล้วนักเรียนล้างมือ พอล้างมือ เสร็จแล้วนักเรียนไปฟอกสบู่ ช่วงที่นักเรียนฟอกสบู่ นักเรียนปิดน้ำก่อนก็ได้ค่ะ ปิดน้ำก่อนฟอกสบู่เรียบร้อยแล้ว ค่อยเปิดน้ำเพื่อมาล้างสบู่ออกนะคะ ไม่ต้อง หรือนักเรียนที่ช่วงที่แปรงฟัน นักเรียนช่วงที่นักเรียนกำลังแปรงฟัน นักเรียนก็ปิดน้ำก่อน พอแปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนปากถึงจะเริ่มเปิดก๊อกน้ำค่ะ ล้างหน้าหรือแปรงฟันอะไรเสร็จแล้วก็ เนี่ย ปิดน้ำ อย่าลืมปิดก๊อกน้ำบางคน พอแปรงเสร็จแล้ว ตอนเปิดอยากใช้ก็เปิดน้ำ พอล้างหน้าแปรงฟันเสร็จปื๊ดออกไปเลย วิ่งปื๊ดออกไป ลืมปิดน้ำนะคะ มันก็จะทำให้ทรัพยากรเสียหายไปโดยที่ อาจจะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่มันก็เกิดเป็นผลเสียหายนะคะ คราวนี้การที่ช่วยประหยัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางอย่างเราเลิกใช้แล้ว แต่สามารถนำกลับมาประดิษฐ์ หรือนำกลับมาใช้เป็นของใช้อย่างอื่นได้อีก หรือเอามาใช้ซ้ำได้อีก เช่นนำขวดน้ำหรือแก้วน้ำมาปลูกต้นไม้ เป็นต้นนะคะ หรือนำกล่องนม หรือกล่องน้ำผลไม้มาทำของเล่น เป็นต้น อย่างนี้ ถ้าอย่างในภาพนักเรียนจะเห็นว่า พอ เอาขวดน้ำมาปลูกต้นไม้ อ้าวก็ดูน่ารักดีก็สวยงามนะคะ พอตัดเป็นรูปสัตว์ต่างๆก็ดูน่ารัก แล้วก็ใช้งานได้ต่ออีก แทนที่เราจะโยนทิ้งไปเปล่าๆ ก็ยืดอายุการใช้งานสิ่งของต่างๆนะคะ อันนี้พัดจากจานกระดาษที่บางครั้งนักเรียนไปซื้อ ขนมหรือซื้ออะไรมาได้จานกระดาษมา เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถ นี่ ด้ามนี่ก็คือไม้ไอศครีมเอามาทำเป็นด้ามพัดได้ แล้วพอใส่สีสวยงามเข้าก็น่าใช้เห็นไหมคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการใช้และดูแลรักษาทรัพยากรในชีวิตประจำวันของเรา หวังว่า คงจะเป็นแนวทางให้นักเรียนนำไปใช้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับครั้งนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ